ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กับการแข่งขันนวดไทยชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศญี่ปุ่น และเมื่อต่างชาติเห็นเป็นต้องทึ่ง สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ใน EP นี้นะครับยังอยู่ที่เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยนะครับ เป็นเรื่องของนวดไทยครับ ซึ่งนวดไทยนั้นก็ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนไทยมาแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ มีการจัดการแข่งขันนวดไทยชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ต่างชาติเห็นแล้วเป็นต้องทึ่ง มาร่วมภาคภูมิใจกับวงการนวดไทยในญี่ปุ่น ที่เห็นแล้วต้องทึ่งในความทุ่มเทของทั้งคนญี่ปุ่นและคนไทย ความร่วมมือร่วมใจกันทำให้นวดไทยดังไกลไปทั่วโลก กับการแข่งขันนวดไทยชิงแชมป์โลก ปี 2023 จัดขึ้นที่โตเกียว โดยสมาพันธ์โลกนวดไทยและสปา ในการแข่งขันครั้งนี้ แบ่งออกเป็นหลายประเภท ทั้งนวดไทยสไตล์ญี่ปุ่น นวดไทยเพื่อสุขภาพ นวดไทยเพื่อบรรเทาอาการ และนวดไทยผสมผสาน ผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน ล้วนแล้วแต่มีการนวดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ และหัวใจที่รักในการนวดไทยอย่างแท้จริง ตลอดเวลาของการแข่งขันมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา รวมไปถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และความภาคภูมิใจว่า นวดไทยไม่ใช่แค่อาชีพหนึ่งเท่านั้น แต่นวดไทยนั้นคือมรดกโลกที่ควรอนุรักษ์ และแอดมินได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไปเจอกับแฟนเพจของสมาคมเยอรมันนวดไทยและสปา ที่ได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมแข่งขันด้วยนะครับ แข่งขันทั้งในประเภทการนวดไทยเพื่อสุขภาพ และการนวดไทยผสมผสาน และผู้เข้าร่วมแข่งขันสมาคมเยอรมัน นวดไทยและสปา สามารถคว้าได้1รางวัล คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ ได้แก่ประเภทนวดไทยผสมผสาน และยังมีการโพสต์ต่ออีกว่า ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในทุกประเภทในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย สำคัญที่สุดขอแสดงความนับถือและชื่นชมทุกๆท่านที่เข้าร่วมการแข่งขัน คุณได้แสดงฝีมือ ลีลาการนวด และศักยภาพของวงการนวดไทยที่งดงาม อ่อนช้อยแต่ทรงพลัง ให้คนได้เห็นและเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วทุกมุมโลก ทุกท่านคือความภาคภูมิใจของเราชาวไทย ด้วยความเคารพจากสมาคมเยอรมันนวดไทยและสปา และยังมีการโพสต์ขอบคุณสำหรับการสาธิตนวดไทยของคุณพินฟ้า บุษารอบโบโมน กล่าวต่อว่า ในนามของสมาคมเยอรมันนวดไทยและสปา เราขอแสดงความนับถือ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับการสาธิตนวดที่น่าทึ่งที่คุณได้โชว์ศักยภาพ ทักษะต่างๆ กับความเชี่ยวชาญที่คุณมี เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่เมืองรอตเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ การสาธิตนวดนั้นโดดเด่นอย่างแท้จริง และเห็นได้ชัดว่า คุณได้ทุ่มเทเวลาอันมีค่า เพื่อแสดงความสามารถของคุณ เทคนิคที่คุณสาธิตไม่เพียงแต่เน้นถึงความสามารถของคุณเท่านั้น แต่ยังให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าสำหรับการนวดไทยบำบัด ประสบความสำเร็จ และสมาคมเยอรมันนวดไทยและสปา รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับความพยายามของคุณ การแสดงที่น่าจดจำ การอุทิศตนของคุณ เพื่อที่คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน และเราหวังว่าจะมีโอกาสเรียนรู้ และทำงานร่วมกันกับคุณอีกครั้งในอนาคต และได้ไปเจอข้อมูลอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับผู้แข่งขัน ในการนวดไทยในครั้งนี้ โพสต์ว่า แชมป์นวดไทยฝรั่งเศส 2023 เข้าประกวดนวดไทยชิงแชมป์โลก ที่มหานครโตเกียววันนี้ แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศ หรือที่ 2 ที่ 3 แต่ก็ได้ใบรับรอง ก็เป็นเกียรติประวัติและประสบการณ์ของชีวิต เพื่อพัฒนาในสายอาชีพนี้ต่อไป ซึ่งยังมีอีกยาวไกล และตอนนี้เพิ่งเข้าสู่วงการนวดไทยได้เพียง 2 ปีเท่านั้น แต่ถึงอย่างไร เขาน่าจะได้เป็นขวัญใจ FC ขวัญใจกองเชียร์ในญี่ปุ่นแน่นอน เพราะเห็นผู้ชมมารุมล้อมขอถ่ายรูป พูดคุยและให้กำลังใจอย่างมากมาย ส่วนตัวได้มาเห็นบรรยากาศการประกวดนวดไทย การแสดงฝีไม้ลายมือ ทักษะการนวด ท่าทางต่างๆของการนวดไทยที่เป็นสากล หลายประเทศที่ทุกคนได้ร่ำเรียนมา และแสดงออกในศาสตร์เอกลักษณ์แบบไทยแขนงนี้ รู้สึกภูมิใจในวัฒนธรรมไทย ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม ควรเชิดชูอย่างยิ่ง นี่ก็คือข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่แอดมินได้ไปค้นหาและนำมาฝากทุกคนในคลิปนี้ สำหรับนวดไทยของไทยนะครับ ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในปี 2019 ครับ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2562 ที่ประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างรัฐบาลตามภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการสงวน รักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของยูเนสโกครั้งที่ 14 ในปี 2562 ที่กรุงโบโกตา สาธารณรัฐโคลอมเบีย และนวดไทยที่ประเทศไทยได้เสนอ ได้รับอนุมัติ รับรองประกาศขึ้นทะเบียนในกลุ่มดังกล่าว ในตอนนั้นนับว่าเป็นรายการที่ 2 ต่อจากโขน ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไปเมื่อปี 2561 นวดไทยได้รับการรับรองจากยูเนสโก ด้วยมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ เป็นภูมิปัญญาที่มีการพัฒนาการเริ่มในระดับครอบครัว และชุมชนเกษตรกรรม พัฒนาต่อเนื่องมาจนเป็นศาสตร์ ในการดูแลสุขภาพ ที่ใช้มือหรือส่วนต่างๆของร่างกาย ในการปรับพลังและโครงสร้างของร่างกาย โดยไม่ใช้ยาบำบัด สะท้อนถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ไทยมีการรับรองสถานภาพทางกฎหมายของภูมิปัญญาการนวดไทย โดยได้รับการคุ้มครองสิทธิภูมิปัญญาทั้งที่เป็นของชาติและของบุคคล ทั้งนี้มีองค์การที่ส่งเสริมและพัฒนานวดไทยมากกว่า 50 องค์กร เช่น สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย รวมถึงภาควิชาชีพได้แก่ สภาการแพทย์แผนไทย และยังมีสถาบันการเรียนการสอน สถานประกอบการเพื่อสุขภาพทั่วประเทศ นอกจากนี้นวดไทยที่ได้รับความนิยมในประเทศแล้ว ยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้ความนิยมเดินทางมาใช้บริการ มีคนจำนวนมากที่สมัครเข้าเรียนนวดไทยในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะที่วัดโพ มีผู้สำเร็จวิชานวดไทยตำรับวัดโพไปแล้วกว่า 200,000 คน จาก 145 ประเทศ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้จำนวนมาก แก่หมอนวดแผนไทย ตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลก ทั้งนิวยอร์ก ลอนดอน และฮ่องกง และที่ผ่านมากรมการแพทย์แผนไทย จัดอบรมหมอนวดไทย รวมถึงผู้เรียนนวดแผนไทยโบราณจากวัดโพ มีการฝึกอบรมจากภาคีเครือข่าย รวมแล้วมีผู้นวดไทยไม่น้อยกว่า 500,000 คน เพื่อเป็นช่องทางการประกอบอาชีพ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างยิ่ง ที่นวดไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2562 และมาจนถึงปัจจุบันยังมีการแข่งขันมาตลอดทุกปี ไม่ใช่แค่แข่งขันระดับชาตินะครับ เป็นการแข่งขันระดับโลก จัดการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อย และสำหรับ EP นี้แอดมินก็ได้รวบรวมเนื้อหามาฝากทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ